สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยคุยหุ้นนะคะ ประจำวันอังคารที่ สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้อยู่กับคุณสุนันท์ศรีจันทราและดิฉันนฤดีฤดีสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุนันท์
สวัสดีครับ พักผ่อนหยุดกันยาวๆสามวันแล้ววันนี้มาเริ่มต้นใหม่นะครับ
ค่ะ
เริ่มต้นใหม่ภายใต้บรรยากาศที่มีความหวังเหมือนกันนะ
ค่ะ
อะไร ตลาดต่างประเทศดี
โอ้ตลาดหุ้นสหรัฐค่ะ
ครับ ก็คึกคักนะ
ค่ะ
แล้วพรุ่งนี้ก็จะลุ้นกันไหมได้ไหม
กนง.โอ้อาจจะไม่ต้องลุ้นนะเท่าไหร่ละความโอกาสการลุ้นน้อยลง เพราะว่าตอนนี้ตลาดคาดว่ากนง.เนี่ยโอกาสคงดอกเบี้ยสูงมากค่ะ
อ๋อถ้าไม่งั้นก็ไปธันวาเลยสิ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมเพราะว่าพฤศจิกายนเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่มีการประชุม
ค่ะ
นะ
ก็เลยอีกสองครั้งปีนี้ก็คือวันพรุ่งนี้แล้วก็ไปอีกทีธันวาแต่ตอนนี้ตลาดให้น้ำหนักสูงมากว่ากนง.คงน่าจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ค่ะ
โอ้ ต่อไป
ค่ะ
รอให้สหรัฐลงก่อนอีก
สองจุดห้า
ศูนย์จุดห้า
ศูนย์จุดสองห้า สหรัฐเองตอนนี้น้ำหนักก็ลงว่าปรับลดเนี่ยอีกสองครั้งปีนี้ลงครั้งละ ศูนย์จุดสองห้า แต่รวมกันแล้ว ศูนย์จุดห้า
ไม่เป็นไรครับก็เป็นข่าวดีที่เราต้องรอคอยต่อไป
ค่ะ ค่ะ
แต่สถานการณ์ระยะสั้นนี่นะฮะก็เรายังมีพระเอกอยู่
ค่ะ
นะอย่างปลายปีเดี๋ยวลดดอกเบี้ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็
มีที
อ่า
เอชจี เข้ามา
อ่าประมาณสัก
อ่า
สองสามหมื่นล้านนะ
มาประสานกับกองทุนวายุภักษ์ที่ตอนนี้ต้องบอกว่าทำงานอย่างเข้มแข็งมาก
ครับ แล้วก็สิ่งที่คาดหวังกันมันก็ดูเป็นจริงยากหน่อย
ค่ะ
คือต่างชาติเพราะว่ามีบาง สำนักของโบรกเกอร์เนี่ยคาดว่าต่างชาติจะกลับมา
ค่ะ
ตอนนี้ยังขายอยู่นะครับ
ค่ะ
ขายมาสิบสามวันติดๆแล้วมั้ง
อืม
ตุลาคมนี้ไม่มีวันซื้อเลยนะครับ
ค่ะ
ยังไม่มีวันไหนที่ซื้อหุ้นเลย ดีครับที่เรามีวายุภักษ์
อืม
แล้วในฝั่งซื้อของนักลงทุนสถาบันนะครับ
ค่ะ
เก้าวันทำการเนี่ย ซื้อ สูงกว่า แปดพัน ล้านเจ็ดวันทำการสองวันทำการซื้อสูงกว่า เจ็ดพัน ล้านนี่ยังไม่หักฝั่งขายนะ
ค่ะ
ฝั่งขายนี่น่าจะเป็นกองทุนเก่าๆหรือเป็นนักนักลงทุนสถาบันอื่นเช่น ประกันเช่นอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นนักลงทุนสถาบันนะครับเพราะว่า
ค่ะ
วายุภักษ์เนี่ย เพิ่งนำเงินมาลงทุนได้เก้าวัน
ใช่ค่ะ
ซื้อแล้วคงไม่ขายเลยหรอก
ค่ะ
ประมาณการนะครับ นี่สมมติฐานเองนะว่าวายุภักษ์นี่น่าจะใช้เงินไปแล้วประมาณสัก สี่หมื่น ล้าน
อืม
แถวๆนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ยังเหลือเยอะครับมองโลกในแง่ดี แต่ใช้มากๆเดี๋ยวมันจะอยู่ไม่ถึงปลายปีถ้าเกิดมันมีอะไรที่จะต้อง ใช้แรงหนุนพยุงตลาดเนี่ย
อืม
กำลังจะหมดซะก่อนนะครับวายุภักษ์แต่ว่าผู้จัดการบริหารกองทุนนี้เขาคงวางแผนไปแล้ว
ค่ะ
จะยังไง
ค่ะ
เอาละตลาดหุ้นวันนี้จะยังไงก็มีโอกาสเดินหน้าต่อนะครับแต่ไป
ค่ะ
แหมมัน แค่เอื้อมนะ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ย แต่มันไปยากเหลือเกิน
ค่ะ
เว้นแต่จะมีข่าวดีชิ้นใหญ่ๆจริงๆนะครับ ถ้าพรุ่งนี้กนง.ไม่ลดดอกเบี้ยก็อาจจะสงสัย หนึ่งพันห้าร้อย จุดนี่อาจจะต้องรอรอบหน้าละรอบนี้คงไปไม่ถึงถ้าฝรั่งก็ยังไม่มีสัญญาณกลับนะครับ
ค่ะ
วายุภักษ์คิดว่าต่อจากนี้คงจะไม่ซื้อเยอะแล้วเพราะว่าอะไร นอกจากใช้เงินไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับไม่น้อย
ค่ะ
ระดับราคาหุ้นมันเริ่มสูงขึ้น
มาสูง อ่า
อ่าก็ต้องชะลอเพลามือไว้บ้างครับ
ค่ะ
เอาวันนี้มีหุ้นน้องใหม่
ค่ะ อ่า ก็หุ้นน้องใหม่นะคะ วันนี้ที่จะเข้าเทรดในตลาดก็คือ Medis นะคะ ที่เป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ สเต็มเซลล์นะคะ ราคา ไอ พี โอ เขาเนี่ยอยู่ที่ เก้า บาท ไออ่า
สามสิบ สามสิบห้าเท่านะ P ratio
ใช่ พี อี ratio สามสิบห้าจุดห้าห้าเท่า
ราคาพาแค่ห้าสิบตังค์นะฮะ
ค่ะ
ดูตัวสุดท้ายที่เข้ามาก่อน ที เอ ที จี เนี่ยราคาพาหนึ่งบาทขายหนึ่งบาทยี่สิบห้านะ
ค่ะ โอกระจูหรือเปล่าคะ
อืม
โอ เค เจ
ไม่ไม่ไม่ใช่ ที เอ ที จี
อ๋อ ที เอ ทีจี
อ่าไทยออโต้ทู
อ๋อ อ่าค่ะ
อ่านั่นนะ
ค่ะ
นะสูงเขาเขาพาบาทหนึ่งขายบาทยี่สิบห้า
ค่ะ
ซึ่งเป็นหุ้นตัวแรกนะถ้าที่จำได้คือขายสูงกว่าพาเพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นี่ขายสูงกว่าพานะครับ
ค่ะ
ก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ พี สามสิบห้า เท่า แต่ก็ไม่เป็นไรครับเขาคงคิดว่าอนาคตจะทำกำไรเติบโตได้สูง
ค่ะ
ถ้ากำไรเติบโตสูง พี ที่สูงตอนนี้มันก็จะถูกหักกลบในในปีปีต่อปี
ค่ะ
แต่ปัญหาที่สำคัญนะครับที่นักเก็งกำไรเตือนไว้วันนี้ตลาดทรัพย์ครับจะใช้เรียกว่าโมเดลใหม่ในการกำกับตรวจสอบการซื้อขายตั้งแต่วินาทีแรกที่เคาะเลยนะครับ
อาค่ะ ค่ะ
เพราะว่าตลาดทรัพย์ถูกวิพากษ์วิจารณ์เหมือนว่าปล่อยผีหุ้นใหม่วันแรกวันแรกและวันแรกๆเนี่ยเหมือนไม่ไปดูแลเลยนะบางทีนี่ซื้อขายเนี่ยมากกว่าทุนจดทะเบียนทั้งหมดนะ
ค่ะ
บางทีเนี่ยซื้อขายหุ้นกระจายกระจายร้อยล้านเนี่ยเอานำมาเสนอขายประชาชนร้อยล้านเนี่ยร้อยล้านหุ้นเนี่ยมันเคาะกันพันกว่าล้านหุ้นน่ะเอาที่ไหนมา
ค่ะ
ใครเอาเอาหุ้นที่ไหนมาเคาะมาซื้อขายจะเก็งอะไรกันถี่หลายรอบขนาดนี้ก็เป็นที่รู้กันนะหุ้นใหม่มักจะมีขาใหญ่มีการวางแผนมาปั่นราคา
ค่ะ
แล้วตลาดทรัพย์ไม่เคยตรวจสอบเจอเลยนะครับไม่เคยกล่าวโทษไม่เคยส่งเรื่องไปถึงกลต.เลยเราไม่รู้ว่ามันก็เหมือนว่าปล่อยผีทั้งที่บางตัวนะมันทุเรศอ่ะเปิดมาลากขึ้นไปแป๊บเดียวขึ้นลากไปร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นก็ทุบลงมาปิดตลาดต่ำกว่าจอง มันเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะ
อืมอ่ะเดี๋ยว
มันไม่ใช่เรื่องปกติหรอก
ค่ะ เดี๋ยววันนี้รอดูนะคะว่าจะมีการใช้กับหุ้นน้องใหม่อย่างไรบ้าง
ครับ
แต่ว่าตอนนี้
เม เมดิสกรุ๊ป
Medis Group นะคะ แต่วันนี้ตอนนี้เราไปดูภาพรวมตลาดที่เปิดตลาดขึ้นมาในสัปดาห์นี้นะคะ จะไปอย่างไรต่อสำหรับดัชนีหุ้นไทยนะคะ ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ จุดแล้วเนี่ย จะยังไงต่อนะคะ ไปพูดคุยกับคุณกวีชูกิจเกษมค่ะ จากบริษัทหลักทรัพย์พายค่ะ สวัสดีค่ะ คุณกวีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับเพิ่งวิเพิ่งเพิ่งคุยกันอยู่ก่อนคุยกับคุณกวีว่ารอบนี้คงไม่ได้เห็น
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะ
อืม
ข่าวดีที่ว่ากระตุ้นกันหมด
อ่าฮะ
จะไปถึงไหมครับ
<laughs> ก็ยังคิดว่าถึงนะครับยังคิดว่าถึง
อ่า
อืม
อ่าสิ่งหนึ่งที่ที่ผมเฝ้าสังเกตอยู่เนี่ยในตลาดหุ้นไทยก็คือ อ่าแม้ว่านักลงทุนต่างประเทศเนี่ยเขาจะขายหุ้นออกมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่า ดูทรงการขายหุ้นเนี่ยเหมือน เหมือนปรับสมดุล มากกว่าที่จะเป็นการขายทิ้งนะครับปรับสมดุลคือ ก่อนหน้านี้เนี่ย เขาเข้ามาซื้อหุ้นไทยค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ
สาเหตุหลักๆก็คือเงินดอลลาร์มันอ่อนนะฮะเขาก็ต้องย้ายเงินมาถือหุ้น
อืม
emerging market แล้วก็ประกอบกับช่วงนั้นจีนเขาออกนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจพอดีนะครับก็เลยมีเงินไหลเข้ามา แต่พอ ความน่าจะเป็นของการปรับดอกเบี้ยของอเมริกาเนี่ยจากตัวเลขเศรษฐกิจ หลังๆที่ประกาศออกมาไม่ได้แย่มากเนี่ยคนก็เริ่มนักลงทุนต่างประเทศก็เริ่มมองว่าเอ๊ะธนาคารกลางสหรัฐคงไม่ลดดอกเบี้ยแรง เท่าเดิมแล้ว นะครับดังนั้นอะไรที่เคยทำไปก่อนหน้านี้นะครับหวังว่าเงินดอลลาร์จะอ่อนเนี่ยมันไม่อ่อนละเงินดอลลาร์ก็กลับมาแข็งนะครับ
ครับ
เงินก็เลยไหลกลับนักลงทุนต่างประเทศเนี่ยก็เลยขายหุ้นใน emerging market แล้วก็กลับไปถือสินทรัพย์ที่เป็นสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับอันนี้ผมคิดว่า มันเป็นการ ปรับ position ธรรมดาปรับสมดุลของพอร์ตธรรมดามากกว่านะครับกับ ภาพที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วครับ แต่ว่าพอจบตรงนี้ปุ๊บเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมก็ยังมองเหมือนเดิมนะครับจากนี้ไปเนี่ยผมก็ยังคิดว่าค่าเงินดอลลาร์เนี่ย สุดท้ายต่อให้แข็งในช่วงนี้นะครับแต่สุดท้ายมันก็มีแนวโน้มจะอ่อนค่าอยู่ดี เพราะว่าผมคิดว่าดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกาเนี่ยยังไงก็ยังอยู่ในแนวโน้มขาลงอยู่นะครับ ซึ่งจะกดดันเรื่องของค่าเงิน
ครับ
ดอลลาร์อยู่นะครับ
ค่ะ
ประกอบกับ หุ้นของอเมริกาเนี่ยวันนี้เราก็เห็นเขาทำ new high ปีนี้ก็อย่างอย่าง เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยปีนี้ก็ new high ไปสี่สิบกว่ารอบแล้วครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งมันก็ค่อนข้างแพง ดังนั้นเนี่ยการที่นักลงทุนจะแบบโอ้โห ใส่เงินเข้าไปเยอะๆในตลาดหุ้นอเมริกาแบบมั่นใจสุดๆอ่ะผมคิดว่ามันมันไม่เกิดนะ เขาน่าจะกระจายความเสี่ยงมาในหุ้นฝั่ง emerging market ได้นะครับ
ค่ะ
ก็เพราะฉะนั้นผมก็เชื่อว่า เงินเนี่ยมันน่าจะไหลมาทางเรามากขึ้นในอนาคตนะครับก็ต้องลุ้นเศรษฐกิจจีนด้วยว่าจะฟื้นไหมหลังจากที่ใส่นโยบายใหญ่ๆเข้าไป
ค่ะ
แต่ของไทยเองเนี่ยมันมีข้อดีอันหนึ่งก็คือว่าเศรษฐกิจไทยเรา ผ่านจุดต่ำสุดละในไตรมาสที่หนึ่งปีนี้
อืม
แล้วมันก็กำลังฟื้นตัวขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เรื่องของการฟื้นตัวของการท่องเที่ยวด้วยนะครับที่จะมาช่วยเศรษฐกิจไทยไตรมาสสี่กับงบประมาณ ซึ่งไตรมาสสามเนี่ยเข้ามาเต็มปีแล้วก็ไตรมาสหนึ่งเนี่ยก็ผ่านงบปีหกแปดกันแล้วนะครับ
ครับ
ก็น่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีเราอาจจะได้เห็นเศรษฐกิจไทยเนี่ยขึ้นไปพีคแถวประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับในไตรมาสสี่
อืม
ซึ่ง
ครับ
จาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตอนไตรมาสหนึ่งขึ้นไป สี่เปอร์เซ็นต์ ตอนไตรมาสสี่เนี่ยผมว่ามันมีนัยยะในขณะที่ประเทศอื่นเขาชะลอประเทศไทยเราเราดีขึ้นนะครับ
ครับ
ซึ่งอาจจะเป็นโมเมนตัมที่ดีดังนั้นในสังเกตที่ดีเลยนะครับว่า ค่าเงินดอลลาร์รอบนี้แข็งก็จริงนะครับแต่เงินบาทอ่อนไม่เยอะอ่ะดูให้ดูให้ชัดเงินบาทเราค่อนข้างค่อนข้างมีเสถียรภาพมากนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าตลาดหุ้นไทยเองเนี่ยก็ถูกมองว่าเป็น safe haven อยู่เหมือนกันนะครับ
อืม
ดังนั้น ซึ่งสิ่งนี้มันจะทำให้เงินต่างประเทศเนี่ยผมเชื่อว่าเดี๋ยวสุดท้ายก็น่าจะชะลอการขายหรืออาจจะกลับมาซื้อก็ได้นะครับ
ครับ
ปลายเดือนนี้ปลายเดือนพฤศจิกายนเนี่ยก็มีลุ้นอีกนะครับว่าหุ้นไทยเราขึ้นมาสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ละมีลุ้นนะว่า เอ็ม เอส ซี ไอ อาจจะปรับน้ำหนักการลงทุนในหุ้นไทยขึ้นนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่อาจจะช่วยกระตุ้นนะครับส่วนประเด็นเดิมๆก็ไม่มีอะไรครับก็จะเป็นเรื่องของกองทุนวายุภักษ์กองทุนไทย อี เอส จี ที่จะเข้ามาครับซึ่งต่อให้มันจะปรับฐานยังไงเนี่ยกองทุนก็พร้อมจะพร้อมจะรับอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
มันก็เลยทำให้แบบเวลาฝรั่งจะขายเนี่ยมันก็เขาก็ไม่กล้าขายเยอะ แล้วก็เป็นที่สังเกตนะครับเขาขายเราเยอะช่วงนี้แต่แต่เขา long future เราไว้ตลอดเลยนะครับเขา long future วันละหมื่นสัญญาสองหมื่นสัญญา
อืม อ๋อ
แล้วก็พี่สุนันท์ลองดูเกมเกมของต่างชาติดูสิครับเวลาเขา long future เนี่ยเขาเลือกหุ้นดันนะครับสังเกตที่ดี
ครับ
เขาเลือก InTouch เขาเลือก Gulf นะครับตอนนี้ Gulf เนี่ยขึ้นมา
อืม
Market Share Market Cap เป็นอันดับหนึ่งแล้วนะเขาเลือก
ค่ะ
Gulf เขาเลือก InTouch เขาเลือก Advance เขาเลือก Delta สังเกตไหมครับ
ครับ
แล้วเขาก็ยัง long future อยู่ต่อไปเนี้ยเขาก็ต้องหาตัวดันซึ่งตอนนี้ผมมองว่าหุ้นที่ดันได้เนี่ยดันดัชนีได้เนี่ยก็คือหุ้นกลุ่มธนาคารเขาคงไม่กล้าดันพลังงานนะครับเพราะพลังงานตอนนี้ราคาน้ำมัน มันเหวี่ยงมากนะครับดันไปแล้วมันควบคุมปัจจัยไม่ได้
ครับ
แต่ธนาคารเนี่ย valuation มันถูก พี อี มันต่ำ โอกาสจะดันธนาคารก็มีความเป็นไปได้ยิ่งถ้าวันพรุ่งนี้เนี่ยแบงก์ชาติไม่ลดดอกเบี้ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
กลุ่มธนาคารขนาดใหญ่ก็ดี ได้ประโยชน์นะครับแล้วก็ช่วงนี้ช่วงประกาศผลประกอบการแบงก์ด้วยนะครับก็น่าจะมีการเก็งกำไรผลประกอบการกลุ่มธนาคารซึ่งก็น่าคาดว่าน่าจะยังคงออกมาไม่แย่นะครับเพราะว่าตั้งสำรองลดลงละ
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เชื่อว่าจากนี้ไปเนี่ย รอบเนี้ยน่าจะเริ่มมามาดันแบงค์นะครับมากขึ้นนะครับแต่หลังจากที่ดันหุ้น
ค่ะ
Big Cap ไปละพอดันแบงค์เสร็จเนี่ยก็ผมก็มองไปที่ บี บี แอล KBank เอส ซี บี นะครับที่จะดันพอดันแบงค์เสร็จเนี่ยผมเชื่อว่า
อืม
น่ายัง long future ต่อนะครับ ผมว่ากลุ่มต่อไปที่เขาจะดันเนี่ยก็จะเป็นพวกหุ้น Big Cap ตัวอื่นละเช่น เอ โอ ที ซี พี เอ็น ซี พี ออล บี ดี เอ็ม เอส ก็จะค่อยๆทยอยตามมาครับเนี่ยไอ้พวกกลุ่มพวกนี้ที่ผมพูดเนี่ยนะครับมันจะทำให้ขึ้นขึ้นไป
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย
อืม
นะครับ
อืม
แล้วก็ทาง อี เอส พี เนี่ยก็ซื้อหุ้นกลุ่มนี้พอดีด้วยนะครับก็ยิ่งสนับสนุนให้มีโอกาสเห็นแต่ว่าพอขึ้นไปถึง
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยผมยังยืนยันคำเดิมนะว่าถ้าใครเล่นเก็งกำไรระยะกลางเนี่ยให้ทยอยลดพอร์ต ลงมาหลังจากที่ดัชนีขึ้นไปเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเพราะว่า ผมว่าโอเคมันมีเม็ดเงินแหละแต่เราก็ไม่ควรจะไปเล่นอะไรที่มันแพงจนเกินไปนะครับการเกิน
อืม
หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยผมคิดว่าหุ้นไทยเราไม่ถูกละ
อืมค่ะ
นะครับ
ครับ
แล้วก็ให้ระมัดระวังในการลงทุนนิดนึงเก็งกำไรก็มีจุด stop loss ถ้ามันเกิน หนึ่งพันห้าร้อยขึ้นไปนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับเอ่อตัวตัวดอกดอกเบี้ยเนี่ยเรา เอ่อจะมีผล ดอกเบี้ยในประเทศนะครับ
อือหือ
จะจะมีผลกระตุ้นตลาดไหมคือพรุ่งนี้อาจจะไม่ลดแต่ว่าปีนี้ก็คาดว่าน่าจะลดอะนะจะมี มีเป็นปัจจัยบวกกระตุ้นตลาดหุ้น
จริงๆจริงๆมันการลดดอกเบี้ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ
ครับ
คนจะมองว่าอย่างอเมริกาลดดอกเบี้ยหุ้นก็ขึ้นถูกไหมครับก็การลดดอกเบี้ยมันจะถูกมองว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ
นะฮะแต่ว่าก็จะกระทบกับมาร์จิ้นของธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่นะครับแต่ว่า
ครับ
แต่ว่าเราไม่ต้องกลัวมากนะครับเพราะว่าต่อให้ลดดอกเบี้ยเนี่ยผมเชื่อว่าธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่ๆเองเนี่ยเขาก็ดูแลสเปรดได้ดีแล้วก็ลดดอกเบี้ยเนี่ยมันก็อาจจะนำมาสู่เรื่องของหนี้เสียที่ลดลงด้วยเขาก็อาจจะตั้งสำรองลดลงนะครับมันก็ช่วยกำไรของเขาเนี่ยไม่ให้ลดลงได้นะครับมันมีทั้ง มันมีลดดอกเบี้ยมันมีทั้งส่วนที่ดีแล้วก็ส่วนที่เสียสำหรับธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่ผมคิดว่าไม่กระทบ ไม่กระทบเท่าไหร่นะครับแต่ว่าโดยเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยการลดดอกเบี้ยมันจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ในระดับหนึ่งนะครับนะฮะถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ชัดเจนแต่มันเป็นเชิงเซนติเมนต์ที่มันน่าจะดีสำหรับตลาดหุ้นถ้ารอบนี้ไม่ไม่ลดนะครับผมว่าปลายปีก็คงจะลดแหละเพราะว่าดูจากทรงของแบงก์ ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยรอบนี้ก็คงลงเดือนพฤศจิกก็ลง ศูนย์จุดสองห้า ใช่ไหมครับเดือนธันวาก็ลงอีก ศูนย์จุดสองห้า ปีนี้เขาลงหนึ่งเนี่ยถ้าเราไม่ลงเลยเนี่ยผมว่ามันผิดปกตินะครับ
ครับอืม ก็จะเป็นอีกปัจจัยนะในในช่วงปลายปี
ครับผม
งั้นเดือนเดือนธันเดือนเดือนธันวารู้สึกจะมีปัจจัยบวกหลายด้านนะ
ครับ
ทั้ง ที อี เอส จีนะฮะ
เดือน เดือนธันวาเนี่ยจริงๆจริงๆเนี่ยเดือนเดือนที่แย่ที่สุดเนี่ยเราได้ผ่านไปแล้วคือเดือนกันยา
อ๋อค่ะ
ครับ
นะครับที่ตลาดจะแย่
ค่ะ
โดยธรรมชาติเนี่ยแต่แต่เดือนกันยาปรากฏว่าไม่แย่นะครับอเมริกาก็ไม่แย่
อืม
ตุลาเนี่ยเฉยๆก็ค่อนข้างทรงๆโดยสถิติ
ครับ
แต่เดือนที่ดีที่สุดในใน performance เนี่ยคือเดือนพฤศจิกายนกับเดือนธันวา
อืมค่ะ
ครับ
ซึ่ง จนถึงเดือนมกราอันนี้เป็นตลาดหุ้นโลกเลยนะครับแล้วก็รวมถึงตลาดหุ้นไทยด้วยที่จะหุ้นจะ
ค่ะ
perform ดีเดือนพฤศจิกธันวาแล้วก็มกราคมปีหน้า
ครับ
มันก็ไปสอดคล้องกับเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐพอดีครับว่าก่อนเลือกตั้งเนี่ยหุ้นจะค่อนข้างผันผวนนะครับแต่หลังเลือกตั้งเนี่ยพอรู้ว่าใครจะเป็นประธานาธิบดีแล้วเนี่ย ตลาดหุ้นจะตอบสนองในเชิงบวก นะครับหลังจากที่มีการเลือกตั้งนะครับโดยสถิติเพราะฉะนั้นเลือกตั้งเสร็จเนี่ยก็พฤศจิกพอดีเลยนะครับเขาเลือกตั้งประมาณห้าพฤศจิกนะครับวันนี้ไปช่วงกลางเดือนพฤศจิกจนถึงธันวาจนถึงมกราปีหน้าเนี่ยหุ้นอเมริกาก็น่าจะได้รับอานิสงส์เชิงบวกด้วยนะครับเพราะว่าดูจากตัวเลขเศรษฐกิจอเมริกาแล้วเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรที่น่าจะเซอร์ไพรส์ในทางที่ไม่ทางทางที่เป็นลบนะครับในช่วงระยะสั้นก็ยังคงหนุนตลาด
ค่ะ
หุ้นอเมริกาได้อยู่นะครับ
ค่ะ อืมก็ถึงหุ้นไทยด้วยนะคะ
ครับ
ช่วงนั้น
อืม
อืม
ครับผม
อ่า
ค่ะ
ก็เอาละไปปลายปีนี่ที่ฉลอง
ก็ลุ้นครับลุ้นพันห้ากันครับลุ้นพันห้ากันนะครับนะฮะ
ส่งท้ายปีเก่านะ ครับ
ค่ะ
ครับ
จริงๆเราก็เราก็เราก็เชียร์
ได้
ตอนลงไปพันสามเราก็เชียร์
ครับ
ว่าจะกลับไปพันห้านะครับมันก็มันก็กลับมาละนะครับ
ค่ะ อืม
อ่า
แค่เตือนให้มันก็กลับมาตามที่เราคิดละก็แค่เลยพันห้าก็ให้ระมัดระวังละกันนะครับ
ได้ ค่ะได้ค่ะ
ครับ
เอาละค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
อืมโอเคครับครับผม
คุณกวี
ครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอาละค่ะ ก็เรียกว่าตุลาก็ยังทรงๆอยู่นะคะ
อืม มั่นใจว่าได้พันห้าได้เห็น แต่เห็นแล้วก็เริ่มระวังนะ
ค่ะ ใช่ ระมัดระวัง เพราะว่าก็ถือว่ามาจุดที่ค่อนข้างสูงแล้วนะคะ แล้วถ้าไปดูนิดนึงนะคะ ปัจจัยภายนอกเนี่ย ต่างประเทศที่เราทิ้งกันท้ายเอาไว้เมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วว่าวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะคุณสุนันท์ที่
ครับ
กระทรวงการคลังจีนเขาจะมีการแถลงก็ปรากฏว่าเป็นการแถลงที่ไม่ได้มีอะไรเซอร์ไพรส์ตลาดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดหุ้นจีนวันนี้ก็ยังปรับตัวลงไป
อืม
คือต่อเนื่องมาเพราะว่าผิดหวังนะคะ เพราะว่าถ้าไปดูจากถ้อยแถลงของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของจีนคุณหลันฝออันเนี่ยนะคะ เขาบอกแค่ว่า ก็จะมีการเพิ่มการก่อหนี้ขึ้นอย่างมากเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจที่กำลังชะลอตัวลง แต่ว่าไม่ได้มีการบอกลงไปลึกในรายละเอียดว่าขนาดรวมของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจดังกล่าวเนี่ยซึ่งเป็นรายละเอียดสำคัญสำหรับการประเมินความยั่งยืนของการฟื้นตัวของตลาดเนี่ยไม่ได้ลงรายละเอียดเลยว่าจะกระตุ้นอะไรบ้าง
อืม
ขนาดของเม็ดเงินจะมากน้อยแค่ไหนก็ไม่ได้บอกนะคะ
ครับ
ก็มีแค่รายละเอียดตรงนี้ก็เลยสร้างความผิดหวังไปค่ะ ส่วนราคาน้ำมันเองเนี่ยนะคะ ตอนนี้ก็
โอ้ลง ขาลงใช่ไหม
ขาลงอยู่นะคะ ก็ปรับตัวลงค่อนข้างแรงนะคะ
ครับ
จากที่ขึ้นมาก่อนนี้เพราะว่าเรื่องของสถานการณ์ตะวันออกกลางที่เป็นตัวกระตุ้นก่อนหน้านี้ตอนนี้ก็ยังเหมือนก็ยังคุมเชิงกันอยู่นะคะ
อืม
อิหร่านกับอิสราเอลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ยังต้องติดตามดูพัฒนาการกันต่อไปค่ะ
ครับ
ก็ดูเหมือนปัจจัยรอบด้านมันยังทรงๆอยู่เช่นเดียวกันอืม
ช่วงทรงทรงมันก็ไม่บวกไม่ลบอะนะ
ค่ะ
ไม่มีบวกไม่มีลบมากนะ
ค่ะ
ฮะ
ก็เลยทำให้เนี่ยราคาตลาดหุ้นไทยอย่างที่คุณกวีบอกเดือนตุลาก็อาจจะทรงๆ แล้วเดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันพฤศจิกาที่เราน่าจะได้เห็นการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนเลยนะคะเอาละค่ะมาปิดท้ายช่วงนี้เราไปดูตัวเลขตลาดหุ้นกันนิดนึงเมื่อวานนี้เราปิดตลาดเนื่องในวันหยุดนะคะแต่ว่าในส่วนของตลาดหุ้นโลกยังเปิดตามปกตินะคะไปดูสหรัฐเมื่อคืนที่ผ่านมาปิดปรับตัวบวกทั้งสามตลาดเลยนะคะดาวโจนส์บวกไป
ครับ
สองร้อยหนึ่งจุดสามหก จุด เอส แอนด์ พี บวกไป สี่สิบสี่จุดแปดสอง จุดแล้วก็ NASDAQ บวกไป หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า จุดนะคะก็พากันเข้าไปลงทุนซื้อหุ้นนะคะกลุ่มเทคโนโลยีก่อนการเปิดเผยเรื่องของผลประกอบการเช่นเดียวกับในส่วนของตลาดหุ้นยุโรปที่ปิดปรับตัวบวกได้ทั้งสามตลาดเลยนะคะแล้วเดี๋ยวสัปดาห์นี้ก็รอดูการประชุมของธนาคารกลางยุโรปหรือ อี ซี บี ด้วยคาดว่าจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะส่วนราคาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสลงไปหนึ่งเหรียญเจ็ดสิบสามเซนต์นะคะปิดที่เจ็ดสิบสามเหรียญแปดสิบสามเซนต์หลังจากโอเปกประกาศลดตัวเลขคาดการอุปสงค์น้ำมันทั้งในปีนี้แล้วก็ปีหน้าลงค่ะส่วนทองคำนะคะ ก็มีการปรับตัวลดลงไป สิบเหรียญเจ็ดสิบเซนต์ปิดที่ สองพันหกร้อยหกสิบห้า เหรียญหกสิบเซนต์ต่อทรอยส์ออนดัชนีหุ้นไทยเราปิดที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบจุดหนึ่งศูนย์ จุด ปรับตัวบวกขึ้นมา หนึ่งจุดห้าแปด จุด มูลค่าการซื้อขาย หกหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ล้านบาทห้าอันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงที่สุดอันดับที่หนึ่งปตท.ค่ะอันดับที่สอง กราฟนะคะอันดับที่สาม เค ที บี อันดับที่สี่ เดลต้าและอันดับที่ห้า KBank ค่ะสรุปการซื้อขายหลักทรัพย์ตามประเภทนักลงทุนกองทุนซื้อ สามพันสามสิบแปด ล้านในขณะที่โบรกเกอร์ขายนะคะ สี่ร้อยยี่สิบสาม ล้านต่างชาติขาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ล้านและรายย่อยขาย หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาทค่ะ ส่วนเอเชียเช้าวันนี้นะคะในส่วนของตลาดหุ้นนิเคอิโตเกียวเองเนี่ยก็เปิดมาบวกได้ หนึ่งจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ แต่เซี่ยงไฮ้อย่างที่บอกลงต่อ ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ฮั่งเซ็งลงไป หนึ่งจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นะคะจีนกับทางฮ่องกงเองเขาก็รับเรื่องของความผิดหวังมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนอยู่ค่ะ
อืม ครับ
กลับมาดูบ้านเรานะคะบ้านเราก็เปิดตลาดเรียบร้อยแล้วนะคะเราปรับตัวบวกนะคะ สามจุดห้าหนึ่ง จุดอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสามจุดหกหนึ่ง จุดมูลค่าการซื้อขาย สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาทหุ้นน้องใหม่เมดิสค่ะบวกไป ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่บาทหกสิบสตางค์อยู่ที่ สิบสามบาทหกสิบ ค่ะ
ครับ อ่าก็เป็นจังหวะนะ แล้วแต่คนที่จองไว้
ค่ะ
ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ พอใจไหม วันแรกๆนะส่วนใหญ่บอกไว้นะ เป็นวันที่ คนที่จองหุ้นไว้เนี่ยขายหุ้นใหม่ได้ราคาดีที่สุดครับส่วนใหญ่
อ่า ค่ะไปตัดสินใจกันนั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูกันต่อนะคะมาดูข้อมูลกันนิดนึงเพราะว่าทางตลาดหลักทรัพย์เขามี
เอาล่ะ
SET Note ออกมาเกี่ยวกับข้อมูลของนักลงทุนต่างชาติเรามาดูกันนิดนึงนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามรายละเอียดค่ะ
ครับ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคัวซิทินซิงพลัสเฮิร์บสมุนไพรบ้านพระอาทิตย์ มีส่วนประกอบของน้ำมันงา ใบบัวบก ที่จะช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน ลดการอักเสบ